สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะ มีเรื่องมาอัปเดตกันเช่นเคยครับ ก็ขออนุญาตนะฮะ หยิบยืมวิดีโอจากทวิตเตอร์ account ที่ชื่อว่า Lisa Update มาให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะฮะอันนี้เป็นโฆษณา ad นะฮะ ที่อยู่บนตึกนะฮะเขาลงเอาไว้ว่าอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่กรุงเทพนะสำเนียงแอดมินไม่ดีขออภัยฮะ สยามดิสที่กรุงเทพนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับ ADLV นะฮะก็อย่างที่หลายๆคนคงทราบกันดีนะฮะว่าน้องเนี่ยจับมือนะฮะ shake hand ร่วมงานกับเขานะแล้วก็ตัวน้องเองเนี่ยก็ชอบผลิตภัณฑ์ของเขาด้วยนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมานะฮะน้องก็มีการหยิบจับนะฮะผลิตภัณฑ์นะฮะอย่างเสื้อของเขาเอามาใส่แบบเท่ๆเก๋ๆ cool ๆด้วยนะครับเพราะว่าน้องของเราก็เป็นคนชอบเสื้อผ้าแนว street อยู่แล้วเนาะแล้วแบรนด์นี้เขาออกแนวแบบเก๋ๆ cool ๆอ่ะก็คงเข้าตาน้องเลยทีเดียวแหละก็เป็นโฆษณา ad ตัวนี้นะฮะ movement สวยๆแบบนี้นะฮะก็หลายๆคนอาจจะได้เห็นกันไปแล้วฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่หยิบมาฝากเพราะว่าอยู่บนตึกนะฮะ ส่วนตัวแอดมินนี่ชอบจริงๆนะฮะอยู่ในตึกกลางเมืองแบบนี้เนาะมันทำให้อดคิดไม่ได้นะฮะว่าทางด้าน ADLV เนี่ยเขารู้แน่ๆเลยว่าแฟนคลับของน้องนะฮะที่อยู่ในไทยเนี่ยก็มีเยอะมากเช่นกันนะฮะแล้วก็คนไทยเนี่ยชอบแต่งตัวกันเยอะเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นไอดอลในการแต่งตัวให้กับใครหลายๆคนด้วยนะฮะก็เลยเป็นไปได้ว่า ADLV เนี่ยก็หวังที่แบบจะทำตลาดในไทยด้วยนะฮะ คงกะว่าแบบขายดีในไทยด้วยแน่ๆนะฮะแบบว่าให้คนไทยสั่งซื้อหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจเลยเดียวฮะเดินหน้าลุยกันเต็มที่แบบนี้กับ ADLV นะฮะคือต้องบอกว่ามีของดีอยู่ในมือแล้วเนาะมีลิซ่าอยู่ในมือแล้วก็คือจะพูดว่าไงดีอะจะไม่มาทำ ad ลงในไทยก็กระไรอยู่นะฮะเพราะว่าแน่นอนว่านี่คือบ้านเกิดของน้องด้วยแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่มีเบสฐานแฟนคลับของน้องอยู่เยอะด้วยนะฮะคาดการณ์ว่าน่าจะขายดิบขายดีเลยทีเดียวนะฮะคนอื่นมีความเห็นยังไงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะฮะว่าเขาคิดจะมาตีตลาดที่ไทยหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะจะมีการแบบมาจัดอีเวนท์ที่ไทยหรือเปล่านะฮะก็ต้องบอกว่าถ้ามีการจัดอีเวนต์ขึ้นที่ไทยเนอะแล้วเขาแบบดึงน้องมาได้อะไรแบบนี้เนี่ยคงเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบเซอร์ไพรส์มากๆนะฮะคาดการณ์ว่าแบบผู้คนเนี่ยต้องหลั่งไหลมาแบบมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่าไปจัดที่เมืองไหนเนี่ยเมืองนั้นก็น่าจะแบบว่ากระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนอื่นไปด้วยเลยทีเดียวอะคือแบบกระทบเยอะจริงๆเนาะคือเหมือนเรื่องโรตีสายไหมใช่ไหมคือแบบโอ้โห น้องของเรานี่คือ Impact วงกว้างมากนะฮะคือต้องบอกว่าผลสะท้อนของน้องเนี่ยคือกระจายวงกว้างมากๆเราคิดดูถ้าทางด้าน ADLV เนี่ยเขาแบบมาจัดอีเวนต์นะโอ้โหจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะก็นี่แหละฮะคือต้องคิดดูดีๆนะฮะว่าถ้ามาที่นี่นี่รายได้น่าจะถล่มทลายนะฮะฝากถึง ADLV นะฮะมาเถอะครับพาน้องมาที่นี่ฮะมาที่เมืองไทยนี่แหละรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนฮะแฟนไทยเยอะจริงๆอันนี้แอดมินการันตีได้เลยนะฮะอ่ะมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้นะครับพูดคุยกันได้ทุกๆคนก็เราเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าคนที่ชอบ Lisa เหมือนกันเนอะก็พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะฮะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ